สวัสดีครับ ผมเบนจากเพจ Mini4WD 2014 นะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องดู Starter Pack กันนะครับ Starter Pack ตัวนี้เป็นรุ่น Aero AVANTE นะครับ ความหมายของ Starter Pack ก็คือว่าครบชุดนะครับ ก็คือจะมีทั้งตัวรถ กันชนหน้ากันชนหลัง เบรกเพจล่างนะครับ แล้วก็จะแถมมอเตอร์ด้วย มาดูนะครับว่าในกล่องมีอะไรกันบ้าง พอแกะกล่องมานะครับผม ก็จะเจอตัว AR Chassis นะครับ มีล้อ ยางนะครับ บอดี้ส่วนบนนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับ พวกเบรกกันชนอะไรเงี้ยครับ เขาจะแยกมาเลย ตัวนี้มีแถมไขควงด้วยนะครับผม เฟืองจาระบี มอเตอร์นะครับ ก็จะมีมาให้เลยนะครับก็